ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
สวัสดีครับ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ดสีนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับรายการคบเด็กสร้างบ้าน รายการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฝันสร้างบ้านและสร้างอนาคตให้กับเด็กดีที่มีความรับผิดชอบเช่นเดียวกับผู้ใหญ่เช่นเดียวกับเรื่องราวของน้องเมาคนนี้ครับ คุณผู้ชมครับเพชรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือเพชรนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะช่วยกันหาวิธีเจียระไนให้เพชรเม็ดต่างๆนั้นส่องแสงเป็นประกายงดงามได้อย่างไรและวันนี้คุณแน็คกี้นพดลดำรงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันนะครับว่าน้องเมาเด็กดีที่น่าคบของเราในวันนี้จะสามารถส่องแสงเป็นประกายได้เช่นเดียวกับเพชรเม็ดอื่นๆหรือไม่ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
จะวันจะท้อทำไมอย่ามัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมนะครับแน็คกี้นพดลดำรงนะครับและรายการคบเด็กสร้างบ้านนะครับรายการที่จะสร้างฝันสร้างบ้านสร้างอนาคตให้เด็กดีทั่วประเทศไทยกันอีกครั้งนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหินดินดานเกวียนหรือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ เพชรนะครับคุณผู้ชมยังไงก็เป็นเพชรอยู่ยังข้ามครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่โคลนตมหรือตกอยู่ในความลำบากนะครับเพียงให้โอกาสหยิบเพชรเม็ดนั้นขึ้นมาเจียระไนนะครับเพชรเม็ดนั้นก็จะมีคุณค่าส่องแสงสว่างเหมือนเพชรเม็ดอื่นๆครับเปรียบเสมือนการให้โอกาสเด็กดีที่น่าคบของเราอย่างน้องเมานะครับถ้าเราสนับสนุนเขาให้เขาได้ใช้ความสามารถที่เขามีนะครับทำในสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่านะครับสิ่งสิ่งนั้นครับจะทดแทนในสิ่งที่เขาขาดหายไปครับผมและวันนี้ครับเรามาติดตามชมกันครับว่าน้องเมาเนี่ยเขาจะมีวิธีการใดครับที่ทำให้เขามีคุณค่าและให้คนรอบๆข้างเขาครับมองตัวเขาว่ามีคุณค่าครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาไปครับ เอาละครับเอาไป ไปไปด้วย
พี่แน็คกี้สู้ๆค่ะ
โอ้ยพี่สู้แน่ครับโอ้โห ไฟติดแล้วครับท่านผู้ชมครับหน้าดำคล้ำเครียดไปหมดเลยครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับมาช่วยเด็กมาถึงนี่ไม่เจอพี่เมาครับอยู่กับน้องสาวของน้องเมาของเราครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออ้ามค่ะ
อ้ำไหนครับ
อ้ามพัชราภาค่ะ
อ้ำพัชราภาเหรอ
เออนี้ดูไม่ออกค่ะ
ถึงว่าเนี่ยน่ารักขนาดนี้ <laughs> ชื่ออะไรครับเอาจริงๆชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเด็กหญิงจิรายุจินดาศรีค่ะ
อ๋อแล้วนี่พี่เมาไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาช่วยพี่เลยเนี่ยพี่ก็ตัวดำหน้าเลอะหมดแล้วเนี่ยเขาไปไหนครับ
อ๋อ พี่เมาไปตักน้ำค่ะ
แล้วหนูให้พี่มาต้มน้ำเนี่ย ให้พี่ต้มน้ำไปทำไมอะครับ
ชงนมให้น้อง
ชงนมให้น้องเอ้าแล้วหนูชงเป็นเหรอลูก
ชงเป็นค่ะ
และเราชงนมยังไงอะลูกคะ
ก็ต้องเตรียมนมก่อนค่ะ
อืม
มีนมข้นหวานค่ะ น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำร้อน แล้วก็เขย่าค่ะ
ปกติเด็กอย่างเราต้องกินนมผงไม่ใช่เหรอลูกฮะ
ค่ะ
แต่ทำไมเป็นเด็กอย่างเราทำไมถึงไม่กินนมผงนะครับ
ยายมีเงินน้อยค่ะ
ยายไม่ค่อยมีเงิน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเด็กสองคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องเมาหรือน้องอ้ำเนี่ยหลานๆเนี่ยโตมาด้วยนมข้นครับซึ่งเด็กปกติทั่วไปเนี่ยต้องโตมาด้วยนมผง แต่ผมว่าสิ่งสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับเพราะว่าสิ่งที่มาทดแทนกันนี่ก็คือความพยายามของน้องการขยันการตั้งใจเรียนและความตั้งใจและการที่เราเป็นคนดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
พี่เชื่อว่าไม่สำคัญเลยว่าเราจะโตด้วยนมผงหรือนมข้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องโตมาเป็นคนดีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
และพี่เมาของเราเนี่ยเป็นเด็กดีหรือเปล่าลูก
พี่เมาเป็นเด็กดีค่ะ
เรียนเก่งไหมลูก
เรียนก็เก่ง
เราต้องเป็นให้ได้ให้เก่งและให้ดีเหมือนพี่ชายเรานะครับ
หนูก็เป็นเด็กดีเหมือนพี่เมาค่ะ
อืมเอาแต่ว่าเรามาชงนมกันเลยดีกว่าป่านนี้เนี่ยน้องๆคงรอแย่แล้ว
ค่ะ
มา เฮ้ สุดยอดไปชงนม น้ำเดือดแล้ว
นมข้นหวานค่ะ น้ำตาล
น้ำตาลครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีอะไรอีกครับ
น้ำร้อน
อ่าน้ำร้อนครับนี่คือน้ำร้อนนะครับแล้วก็ใช้อะไรอีกครับ
อันอันนี้คือมิโต้ค่ะ
อ่านี่ครับมีดอิโต้ครับเอามาเฉาะหัวไก่ เอามีดมาทำอะไรครับ
เจาะนม
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่เต็มขวด
เต็มขวดเลยนะคะโอเค
พอแล้ว
พอแล้วครับ
เธอคือเด็กดีที่น่าคบ จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยผ้าอ้อมเด็กมามิโปโกะแฮปปี้แพน พิซซ่าฮัท โตโยต้าอินโนวา
เราเอานมไปให้น้องใหม่กับน้องกันดื่มกันดีกว่านะครับอ่าฮะโอ้ย โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ฝีมือผมเองครับเสร็จไปสองลายครับผม แต่ไม่รู้อีกสองลายเนี่ยเขาไปไหนเนี่ยไปไหนมาไหนไม่ยอมบอกผมเลยปล่อยให้เลี้ยงน้องอยู่สองคนเนี่ยโอ้ตาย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  อ้าวจะรีบไปไหนเอ้า
โรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนเอ้าตายแล้วแล้วนี่จะไม่รอกันเลยหรือไงเนี่ยฮะ
พี่แน็คกี้ไปกับผมไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอ้ยแต่แต่รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ้าว
ตามมาสิครับ
ตายแล้ว ท่านผู้ชมครับ นี่เขาจะนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป ทิ้งผมไว้อย่างนี้โอ้และหน้าก็ยังดำอยู่เลยอย่างนี้ก็จะทำยังไงดีนะครับ
เร็วๆครับ
เฮ้ยใจเย็นก่อนล้างหน้า ล้างหน้าไม่ทันนะท่านผู้ชมถ้าล้างหน้านี่ไปไม่ทันแน่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทั้งหน้าอย่างนี้แหละครับเออไปก่อนนะจ้าเบบี
เร็วๆสิครับ
รอพี่ด้วย รอพี่ด้วยรอพี่ด้วย
พี่แน็คกี้เร็วๆสิครับ
โอ้ยรอพี่ด้วยโอ้โหพี่เหนื่อยไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนูขาสั้นหนูยังวิ่งเร็วกว่าพี่แน็คกี้เลยค่ะ
โอ้ยก็พี่เหนื่อยแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
ไปก่อนแล้วนะครับ
โอ้โหไปแค่เนี้ยโอ้ตายแล้ว โอ้โหรอพี่ก่อน โอ้ ท่านผู้ชมครับกว่าจะได้เรื่องราวเด็กดีที่น่าคบเนี่ยช่างยากลำบากเหลือเกินครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อเด็กดีที่น่าคบของเราเพื่อท่านผู้ชมผมจะทำครับผมมาว่าเราขาสั้นวิ่งตามไม่ทันดีเลยงั้นผมจะทำขาสั้นเพื่อวิ่งตามไม่ทัน อืม อืม อ้ายที่เลอะๆหายหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
และระหว่างไอ้ที่หน้าดำๆกับแบบนี้อันไหนดีกว่ากันครับ
ผมคิดว่าแบบดำๆด่างๆก็ดีเหมือนกันนะครับ
ไอ้ดำๆก็พอว่านะครับไอ้ด่างๆนี่ใช้กับหมาแล้วเอ้ยแล้วนี่นี่พาพี่มาที่ไหนครับเนี่ย
โรงเรียนบ้านพูนพลายครับ
เนี่ยโรงเรียนก็มีก๊อกน้ำที่เยอะตั้งแยะเนี่ยทำไมเราไม่มาใช้น้ำที่เนี่ย
โรงเรียนของเรามีน้ำน้อยครับ
อ๋อเราต้องประหยัดน้ำเพราะน้ำที่โรงเรียนเนี่ยให้เพื่อนๆเราใช้ด้วยแล้วก็คุณครูใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะโรงเรียนไม่ใช่ของเราคนเดียวครับ
ถ้าเกิดว่าเราขาดน้ำเราจะเป็นยังไงครับ
ตา
ตาย ถ้าคนเราขาดน้ำเนี่ยเราก็ต้องตายครับถ้าเกิดเรายังไม่ประหยัดน้ำผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับน้ำต้องหมดไปจากโลกเราแน่เราต้องควรประหยัดน้ำกันไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยทำหน้าที่เด็กดีดีกว่าเด็กดีคือตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเจอกันนะครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยให้เด็กๆไปเรียนตามปกตินะครับไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับว่าน้องเมาของเรานะครับชอบวิชาคณิตศาสตร์มากๆและก็ทำได้ดีด้วยและถ้าเกิดไม่มีคุณครูบ่มเพาะผมก็เชื่อว่าคงไม่เก่งแบบนี้ครับและตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับคุณครูสุพีบัวหอมครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณครูที่ปรึกษาส่งเสริม เอ แมท ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหถ้าเกิดไม่มีคุณครูนี่ผมบอกเลยว่าน้องเมาก็อาจจะไม่ได้ไปแข่งแบบนี้หรือไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
น้องเมาเนี่ยเขาชอบวิชาคณิตศาสตร์มากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็จากที่เป็นครูประจำชั้นตอนอยู่ชั้นป สาม นะคะ
ครับผม
เขาก็จะชอบคณิตศาสตร์มาก เขาก็จะทำคะแนนได้ดีตลอด แล้วก็รวมไปถึงการทดสอบ เอ็น ที เป็นการทดสอบระดับชาติด้วยค่ะ
ครับผม
เขาก็จะได้คะแนนเต็ม
อ่าฮะและที่บอกว่าเขาเก่งทั้งเรื่อง เอ แมท เอ แมท คืออะไรครับ
อ๋อ เอ แมท นี่คือเป็นเกมต่อเลขคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
เป็นการสร้างสมการคณิตศาสตร์ขึ้นมา
ครับ
เด็กนะคะที่มาเล่นเนี่ยจะต้องสามารถบวกลบเลขคูณหารเลขได้
ครับ ครับ
ต้องสูตรคูณได้ด้วยค่ะ
แล้ว เอ แมท นี่มีประโยชน์ยังไงครับคุณครูครับ
ก็เป็นการฝึกสมาธิให้เด็กมีสมาธิในการเรียนนะคะ
ครับครับ
จากเมาเนี่ยเป็นคนขี้อายนะคะ พอเขาได้มาเล่นตรงจุดนี้ เขากล้ามากขึ้นนะคะ
ครับผม
ปีที่แล้วนะคะ เขาได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำได้ลำดับที่ สิบสอง ของภาคอีสานเรานะคะ ซึ่งตอนนั้นน้องเขาอยู่แค่ป สี่ ด้วย
ครับผม
ต้องไปแข่งขันกับนักเรียนป หก จากทั่วภาคอีสานนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขาค่ะ
แต่คุณครูพอจะทราบหรือเปล่าครับว่าชีวิตของน้องเมาเนี่ยก็ไม่ได้แบบสมบูรณ์นักไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับคุณครูครับ
ก็เคยได้ไปบ้านเขาอยู่นะคะ
ครับ
ก็น่าสงสารนะคะอยู่รวมกันหลายคน
ครับ ครับ
บ้านหลังเล็กๆ ไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ
เวลาที่เขาทำกันบ้านเขาต้องรีบทำ
ครับ
แล้วบ้านน้ำประปาเนี้ยก็ไม่มีค่ะ เขาก็จะต้องใช้น้ำคลองนะคะ การอยู่การกินก็ค่อนข้างจะขัดสนนะคะ
ครับเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาเนี่ยมีคุณค่าครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะไปเจอสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับน้องเมาเนี่ยต้องอยู่ได้แล้วก็มีความสุขด้วย
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขาค่ะ ก็จะส่งเสริมเขาให้เต็มที่นะคะ อะไรที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ก็จะช่วยค่ะ
ครับอนาคตนะครับคุณครูครับอยากเห็นลูกศิษย์ของเราคนนี้เติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้เขาได้เรียนต่อสูงๆนะคะ
ครับ
อยากให้เขามีงานทำที่ดีๆ อยากให้เขานำเงินหรือว่านำรายได้ที่เขา หาได้เนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวของเขา นะคะ ยังมีน้องยังมีตามียายคอยความหวังจากเขาอยู่
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับสำหรับน้องเมาเด็กดีที่น่าคบของเรานะครับอย่างที่คุณครูบอกครับถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสเนี่ยก็เปรียบเสมือนเพชรครับถ้าเกิดมีคนมาเจียระไนเนี่ยก็จะส่องแสงประกายวิบวับวิววิวได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เชื่อสนิทว่าน้องเมาเนี่ยเขาจะ เก่งคณิตศาสตร์จริงหรือเปล่าผมต้องขออนุญาตคุณครูไปหาน้องเมาก่อนนะครับขอบคุณครูมากครับ
ค่ะ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน
เก่งเลขกับเราอะ ฮะเก่งคณิตศาสตร์อะ
รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝัน
ก็พอตัวครับ
มียอกย้อนเจอกันหน่อยไหมล่ะ
นั้นได้ ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ
ฮะ ตัวตัวเลย วันมอฮะเอาไหม
จะทำให้ความฝันเป็นจริง
ได้เสมอครับ
นี
แม้หน่ทางจะไกลฉันจะไปตามหา
มีได้เสมอด้วยเอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกันว่าใครจะชนะโอเคป่ะ
ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้
โอเคครับ
แต่ยังไงเราอ่ะเป็นตัวแทนภาคอ่ะต่อให้พี่นิดนึงพี่ขอเครื่องคิดเลขหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไป
ได้ครับ
ตามฝัน
มีต่อให้ด้วยคิ้วคิ้ว เออ มีคิ้วคิ้วต่อกันท่านผู้ชมมาเจอกันเลยดีกว่าไอ้น้องมา ล้วน
ไรฉันจะไปตามฝัน
ๆมา
รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้น
ให้มันรู้ไป หัวสมองแค่ระดับภาค
ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ
พี่นี่จะเป็นอัมพาตอยู่แล้วบอกเลยหัวสมองเลยตอนนี้
ให้ความฝันเป็น
ผมจะบอกคุณเลยผมจะเสร็จแล้ว
แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ถึงจะเหนื่อยจะ
ฮะ
เสร็จแล้วครับ
ล้าจะไขว่จะคว้าให้
เสร็จจริงเหรอ
หนึ่งคูณหกบวกสองบวกเจ็ดลบแปดเท่ากับเจ็ด
สุดยอดเลยน้องเมาโอ้โหปรบมือครับปรบมือครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับเด็กๆทุกๆคนนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างไรทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีศักยภาพและมีความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ด้วยกันทุกคนนะครับขอเพียงแต่เราค้นหามันให้เจอและช่วยกันสนับสนุนให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาสนใจเมื่อนั้นเด็กๆทุกคนนั้นก็จะสามารถเติบโตไปเป็นเด็กที่ดีและเป็นเด็กที่เก่งได้เช่นเดียวกันทุกๆคนครับ
น้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยเชสเตอร์กริล น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
หมดแล้วครับ
โอ้โห นี่ชนะแล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยปรบมือครับผม อืม ไหนไหนทำท่าดีใจพี่ดูหน่อยครับโอ้โห สุดเฟี้ยว นี่เราแพ้เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมันเป็นเกมกีฬา
โอ้อย่างคำที่เขาพูดกันว่าแพ้เป็นพระชนะเป็น
เจ้าอาวาส
เจ้าว่า
อ่าดีครับต่อไปชนะบ่อยๆก็ได้เป็นเจ้าคณะตำบลโอ้ยไม่ใช่แล้วแพ้เป็นพระชนะเป็นมารครับอืมโอ้ท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่า เอ แมท เนี่ยไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับกว่าจะชนะเนี่ยต้องใช้เวลานานมากต้องใช้จินตนาการในการวางแผนต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในความคิดเลยอย่างนี้ยากไหมครับ
ไม่ยากครับเพราะใจรัก
ไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจเรารักเรื่องยากๆก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และอย่าง เอ แมท เนี่ยต้องใช้ทักษะอะไรบ้างครับในการเล่นนะครับ
สมาธิครับไหวพริบ
อืม
คิดเลขเร็วครับ
โอ้ทั้งหมดที่น้องพูดมานี่ไม่มีในตัวพี่เลยนะครับแล้วเราฝึกบ่อยไหมครับอย่างเงี้ย
บ่อยครับ
เอาเวลาช่วงไหนไปฝึกฝนนะครับ
ช่วงตอนเลิกเรียนครับ
เราฝึกฝนแบบนี้เนี่ยก็เหมือนเราใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
และเราได้อะไรจาก เอ แมท บ้างครับ
ได้สติสมาธิแล้วก็ปัญญาครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างคำโบราณที่เขาว่ากันว่าถ้าสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาหมาไม่กัด สติถูกตัดกัดกับหมา พี่อยากจะเล่น เอ แมท แล้วครับ น้องๆช่วยสอนพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
นั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
สิบสามหนึ่งสามสามสองยี่สิบหกสามสามสามเก้าสามสี่ห้าสิบสองสามห้าหกห้าสามหกเจ็ดสิบแปดสามเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสามแปดหนึ่งร้อยสี่สามเก้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสามสิบหนึ่งร้อยสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสี่สามสามสองหนึ่งร้อยห้าสิบหก
โอ้โห ท่องไว้สิบสามได้ด้วยเหรอ
ครับ
โหนี่ อย่างนี้เดินกลับมานี่ท่องสูตรคูณทุกวันเลยเหรอครับ
ครับ
แสดงว่าใช้เวลาเดินกลับมาเนี่ยเพื่อให้เรามีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นให้มันชินปากใช่ไหมครับ
ครับ
และน้องอ้ำล่ะคะ ไม่ท่องเหมือนพี่เขาเหรอคะ
ต้องรอให้พี่มาสอนก่อนค่ะ
อ๋อแสดงว่าหนูยังท่องไม่ได้ใช่ไหมคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะเล่น เอ แมท เป็นเหมือนพี่เมาเขาหรือเปล่าถ้าอยากนี่รอให้พี่เมาสอนพี่ว่าไม่ได้เรื่องแน่เลยให้พี่สอนดีกว่าพี่เมาเนี่ยท่องสูตรคูณธรรมดาแต่พี่นี่ท่องสูตรคูณถอยหลังลองดูเนี่ยเดี๋ยวพี่จะท่องให้ฟังครับสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก
พี่แน็กมัวแต่ท่องแม่สุคูณถอยหลังนี้เมื่อไรผมจะได้กลับบ้านนะครับ
จะกลับบ้านแล้วครับเอาไปครับไปไปกันท่องถอยหลังไปอีก
ครับ หามากๆระวังแมลงเข้าปากนะครับพี่แน็ก
โอ้โหอย่ามาแซวพี่สิครับอืมวันนี้เราก็ทำหน้าที่เด็กดีของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าไฟเนี่ยก็ไม่สว่างสักเท่าไหร่ครับเพราะแสงไฟที่นี่เนี่ยก็มาจากไฟนีออนที่มาจากแบตเตอรี่ครับที่กักเก็บไว้พลังงานตอนกลางวันครับแล้วก็มาจากแสงเทียนเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองลึกลงไปในจิตใจของเด็กๆนะครับผมเชื่อว่าในจิตใจเขาเนี่ยมีแสงสว่างไม่แพ้เด็กคนอื่นๆแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากพลังใจนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่าแสงสว่างนะครับคงสว่างไสวไปทั่วจังหวัดโคราชของเราอย่างแน่นอนครับ น้องเมาครับพี่อยากจะถามว่าน้องเมา อยากจะมีไฟฟ้าใช้หรือเปล่าครับ
อยากครับ
อยากมีไฟฟ้าใช้เพราะว่าอะไรครับ
เพื่อจะได้ทำการบ้านอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนครับแล้วก็ให้น้องๆได้ดูทีวีครับ
แต่ถึงแม้ว่าเราจะขาดน้ำขาดไฟไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อตัวเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านก็เป็นแบบนี้เนี่ยน้องก็ยังเรียนเก่งอีกน้องมีเคล็ดลับยังไงครับ
ตั้งใจเรียนมีสมาธิในการเรียน
ครับ
ทบทวนแบบฝึกหัดครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นเคล็ดลับของเรา
ครับ
อืมถึงบ้านเราเนี่ยจะขาดน้ำขาดไฟแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเราไม่เคยขาดสติปัญญาและความพยายามใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เด็กดีๆที่น่าคบของเราเนี่ยมีอยู่ในตัวครับผมและอนาคตเนี่ย เราตั้งความฝันไว้หรือยังว่าเราอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นตำรวจครับจะได้ช่วยเหลือ คนอื่นครับแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆแล้วก็คุณตาคุณยายครับ
คิดว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมในเรื่องนี้
มีครับก็จะไม่รู้ว่าตายายจะส่งไปถึงไหนครับ
เชื่อพี่นะถึงตอนนี้เนี่ยความฝันของเราจะมืดมิดนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเลยสิ่งสำคัญที่สุดเรามีนี่จิตใจที่สว่างไสวครับจะทำให้เราไปถึงความฝันได้อย่างแน่นอนครับที่สำคัญเลยเราห้ามท้อนะครับ
ครับ
เราต้องอดทนและเราต้องเข้มแข็งความฝันของเราจะได้สำเร็จนะครับน้องเมาครับ
ครับ
มาเรามาสัญญาลูกผู้ชายครับ เราต้องเข้มแข็งเราต้องอดทนเพื่อความฝันของเราในวันข้างหน้านะครับ
ครับ
เก็บความดีตรงนี้เอาไว้เก็บจิตใจที่แสงสว่างตรงนี้เอาไว้เราจะพยายามเราจะตั้งใจทำความฝันของเราและประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ
ครับ
พี่จะเป็นกำลังใจให้น้องเมานะครับ
ครับ
หากไม่ยอมแพ้คงอีกไม่ไกล ถึงวันที่เป็นของเธอ จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับในทุกๆวันของการใช้ชีวิตนะครับเราทุกคนอาจจะต้องพบเจอกับโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความทุกข์และอุปสรรคต่างๆที่รอคอยให้เราได้แก้ไขนะครับและถ้าหากว่าเราไม่ท้อแท้อดทนและต่อสู้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งนั้นเราทุกคนจะสามารถหาคำตอบที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ครับ วันนี้ผมและรายการคบเด็กสร้างบ้านก็หวังว่าอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบในวันนี้จะช่วยทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีกำลังใจกล้าที่ลุกขึ้นสู้และก้าวไปจนถึงความฝันครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือได้ใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน